ดวงตะวันสีทองทอแสง ทางฝุ่นสีแดงคอยคนกลับมา รอยล้อเกวียนบ้านนอกคอกนา หมู่ข้าวกล้ายืนท้าโตลม ลมหนาวปีนี้ยังโชยผ่านหอบพาข่าวสารเรื่องราวเป็นไปผ่านกาลเวลา นานเท่าไรหนแห่งใดใครจะอาธรรม
ผืนดินประมาณ10ไร่แปลงนี้เป็นของครอบครัวหอมจันทร์ ครอบครัวข้าราชการที่ผันตนเองมาเป็นเกษตรกร ทำสวนปลูกพืชผัก และสมุนไพรหลากหลายชนิด อาธาตุดินหอมจันทร์ก็เป็นอดีตข้าราชการครู เรียนจบมาทางด้านการเกษตร ซึ่งเป็นการเกษตรแผนใหม่ ที่ใช้เครื่องจักรกลและสารเคมีเป็นจำนวนมาก ต่อมาได้หันมาสนใจงานทางด้านเกษตรอินทรีย์ ได้ศึกษาเรียนรู้และทดลองปลูกพืชโดยไม่ใช้สารเคมีมายาวนาน นับว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญงานทางด้านเกษตรอินทรีย์คนหนึ่งเลยทีเดียว
คือแต่เดิมผมเรียนเกษตรมานะ มันก็เป็นเกษตรแบบสมัยใหม่แบบฝรั่ง เวลาที่ ก่อนที่จะความคิดมันจะเปลี่ยนเนี่ยได้ มีเพื่อนพาไปหาผู้ใหญ่วิบูลย์ ไปเจอผู้ใหญ่วิบูลย์กำลังปลูกหวายอยู่ นะก็บอกว่าโอ้ปลูกทำไมหวายนี่ ตั้ง 7-8 ปีกว่าจะได้ผลผลิตจากมันมันนาน นะผู้ใหญ่วิบูลย์ก็บอกว่า ว่ามันนานที่ต้องรีบปลูกเดี๋ยวมันไม่ทันกินทันใช้มันจุดประกายความคิดขึ้นมาว่า มันต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะเพราะบางอย่าง ถ้าเราคิดว่ามันนานแล้วเราไม่ปลูกเนี่ยสุดท้ายลูกหลานเราไม่มีกินเนี่ยอย่างตาลเงี้ย นะกว่าจะ ได้กิน 7-8 ปีกว่าจะมันจะออกลูกเพราะฉะนั้นต่อไปจะไม่มีน้ำตาลจากต้นตาลหรืออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยตัดความคิดไอ้เรื่องของ ความคิดในทางเชิงเศรษฐกิจที่มันจะต้องได้อะไรเร็วได้อะไรมาก เป็น มีทุกอย่างที่เรากินเราใช้อยู่ ทีนี้พอเวลาที่จะปลูกต้นไม้เนี่ยก็ คือไปบ้านผู้ใหญ่วิบูลย์บ่อยๆก็ได้พูดคุยกันผู้ใหญ่วิบูลย์ก็ปลูกมันบอก ให้มันเยอะๆเข้าไว้ นาทีไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราตัดมันไม่ยาก นี่เวลาที่เราตัดมันมาหลังจากที่เราไม่ต้องการมันเนี่ยมันก็เป็นปุ๋ยให้กับดินเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับดินอะไรต่างๆพวกนี้ แล้วก็เป็นแนวความคิด ที่ค่อยๆซึมซับเข้ามา แล้วหลังจากที่ คลุกคลีพูดคุยกับปราชญ์ชาวบ้านอย่างพ่อเล็ก ที่อินแปงสกลนคร จากหลายๆคนอ่ะ มันก็ทำให้ซึมซับ แล้วก็ไปเห็นภาพจริงๆที่เขาทำด้วย เราก็รู้ว่าอย่างเงี้ย มันเป็นทางรอด แล้วมันสอดคล้องกับ แนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ผู้ใหญ่วิบูลย์ก็ให้แนวความคิดว่า เราเห็นอะไรมีคุณค่าก็ปลูกสิ่งนั้นไม่ใช่ปลูกตามมูลค่า ถ้ามันมีคุณค่าเนี่ย เราอธิบายให้คนอื่นฟังได้มันก็จะเกิดมูลค่าขึ้นมา แล้วเราก็ต้องมองไปที่มูลค่าไอ้คุณค่าของมันก่อน มันผมก็เลยมองดูว่าอะไรที่มันเป็นยา แล้วก็ใช้ได้ผลได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ปลูกอะไรมันเป็นอาหาร แล้วก็ดูที่ เขาวิเคราะห์วิจัยออกมาว่ามันมีคุณค่าทางอาหารมาก แล้วก็ ปลูกง่าย เก็บกินง่าย ไม่ซับซ้อนไม่มีโรคแมลงเยอะ อย่างเหมือนทงเทงเงี้ย ของโครงการหลวงลูกโตๆ เขาก็มาขายราคาแพงๆแต่ผมก็เห็นว่า มาปลูกแล้วมันก็เป็นโรคเป็นอะไรง่ายก็เอาทงเทงพื้นบ้านนี่แหละลูกมันเล็กหน่อยนึง แต่รสชาติมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก เราเอาที่คุณค่าของมัน และความง่าย
เราไม่มุ่งแต่รู้จะสู้อดทนจะฝึกเป็นคนจน ผู้ยิ่งใหญ่ เราไม่มุ่งแต่รวยจะช่วยแบ่งปันจะเปลี่ยนแปลง
จากครอบครัวข้าราชการผันตนเองมาเป็นเกษตรกรตามอาชีพเดิมของพ่อแม่ การแสวงหารายได้อาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลักในการทำการเกษตรครั้งนี้ นอกจากจะเกิดผลผลิตจำนวนมากจึงนำออกจำหน่าย อาธาดินบอกว่าเป้าหมายหลักคือการผลิตปัจจัย 4 เพื่อการดำรงชีวิต โดยเฉพาะการผลิตอาหาร จากเดิมสวนแห่งนี้มีแต่ต้นลำไย ต่อมาจึงปลูกพืชผักและสมุนไพรหลากหลายชนิด
ทำเพื่ออยู่เพื่อกินก่อน เพราะเรื่องของเงินก็ไม่ใช่เรื่องที่ไปเป็นปัจจัยหลักอะไรต่างๆเท่าไหร่ เพราะมันมีรายได้ทางอื่น มามันเพียงพออยู่แล้ว นะก็เน้นไปที่ปัจจัย4ของกินของใช้ ยารักษาโรคอะไรอย่างเงี้ยก็ศึกษาเรื่องสมุนไพรบ้าง ฉะนั้นแต่หลักๆจริงๆเลยคนเรามันในปัจจัย4เนี่ย อาหารมันเป็นหลัก ก็ทำเรื่องอาหารก่อน ทำเรื่องอาหาร ตอนแรกมาซื้อที่สวนเนี่ยมันเป็นสวนลำไย อย่างเดียวเลย แล้วก็มีต้นสัก ปลูกอยู่ริมรั้ว นี่พอเป็นสวนลำไยอย่างเดียวพอมาหลังจากที่มาซื้อแล้วก็เสริมไม้ที่เป็นพืชผัก ลงไป นะเพื่อที่จะเป็นอาหาร นะพืชผักก็หลายชนิดตั้งแต่ พืชผักพื้นบ้านซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นไม้ยืนต้นไม้อายุยาว ถ้าเป็นพวกพืชล้มลุกก็พยายามที่จะ ปลูกยังไงให้มันต่อเนื่องให้มันมีกินได้ตลอด นั่นเหลือกินก็ ส่วนมากก็ไปที่วัดไปขึ้นไปภูผาบ้าง ก็ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่ แต่ถ้ามันเหลือมากๆอย่างช่วงลำไยออกเยอะๆช่วงเนี้ย นะนอกเหลือแจกแล้วก็จะเก็บขายอยู่ เป็นรายได้เข้ามาเสริมบ้าง
แม้ว่าหลักการของเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรไร้สารพิษคือการไม่พึ่งพาสารเคมี แต่เมื่อเกษตรกรหลุดพ้นจากวงจรสารเคมีต่างๆแล้ว การพัฒนาต่อไปคือการปลูกพืชที่แข็งแรงทนทานหรือพืชสมุนไพรท้องถิ่นที่ทนต่อโรคแมลงแต่ให้คุณค่าทางด้านอาหารสูงอาธาตุดินก็กำลังศึกษาพัฒนาการปลูกพืชที่ปลูกง่าย ทนทานต่อโรคและให้คุณค่าทางอาหารสูง
ก็คิดว่าเวลาที่เราปลูกเนี่ยก็มองดูว่าเรากินอะไรใช้อะไร แล้วก็ บางอย่างเราไม่รู้จัก พืชพื้นบ้านที่ชาวบ้านเขาใช้กันอยู่ก็ศึกษา แล้วก็กิน เพราะคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันจะต่อเนื่องภูมิปัญญาเรื่องของอาหารเนี่ย เพราะไม่งั้นแล้วถ้าเรา กินอะไรได้น้อยชนิดลง แคบคับแคบลงเนี่ย ถ้าเกิดไอ้สิ่งนั้นมัน มีโรคมีแมลงระบาดมันก็เป็นปัญหา นะก็คิดว่าถ้ามันมีหลากหลายเนี่ย เวลาที่มันมีโรคแมลงระบาดกับพืชชนิดหนึ่งเราก็มีพืชอีกชนิดหนึ่งที่จะ มาทดแทน โดยที่เราไม่ต้องไปเบียดเบียนสัตว์ไม่ไปเบียดเบียนแมลงอะไรก็ ให้มันอยู่มันกินของมันไป อย่างบางอย่างเนี่ยที่เห็นมันขึ้นไอ้ยอด ขึ้นไปบนต้นฉำฉาเนี่ย เขาเรียกฟักกิ้ง เขากิน เมล็ดมัน ซึ่งผมก็เพิ่งมารู้จักสักปีหนึ่งเนี่ย แล้วพอรู้จักมันก็เอามาปลูกเพราะเคยรู้จักเคยกิน แล้ว บางอย่างนี่เราก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันมีคุณค่าอะไรแต่เชื่อว่า สิ่งที่ ชาวบ้านเขาเคยกินเคยใช้มาเนี่ยมันมีคุณค่าอยู่แล้ว เวลาไปวิเคราะห์วิจัยแต่ละครั้งแต่ละทีนี่ก็จะเห็นว่ามันมีคุณค่าทางอาหารทางยาอยู่มาก เหมือนกับที่เชียงใหม่เนี่ย จะมีผักพื้นบ้านอย่างเชียงดาญี่ปุ่นก็เอาไป วิเคราะห์ว่ามันสามารถที่จะ รักษาโรคเบาหวานได้ดี นะตอนนี้เราก็ทำปลูกเยอะ นะทั้งกินเป็นผักแล้วก็ทำชาจำหน่ายด้วย
ผักพื้นบ้านหรือพืชสมุนไพร การเก็บเมล็ดพันธุ์หรือขยายพันธุ์จะง่ายมาก จากแนวคิดนี้พืชผักในสวนแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยผักพื้นบ้านและพืชสมุนไพรที่แทรกตัวอยู่กับไม้ยืนต้น
เวลาที่เขาจะปลูกผักแบบผักจีนผักฝรั่งอะไรเป็นกะหล่ำปลีเป็นอะไรมักจะต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ซึ่งมันแพงมาก แต่พวกเมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้านเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บได้เองอะไรเอง แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เองเพราะฉะนั้นมันง่ายๆ นะพอเรามีเมล็ดพันธุ์มากเนี่ย มันจะปลูกไงก็ได้หว่านไปยังไงก็ได้ นะเพราะเราไม่ได้ใช้เงินซื้อเนี่ย มันจะขึ้นตรงไหน ที่มันเหมาะสม มันก็ขึ้นของมัน แล้วก็เก็บมันมากินเท่านั้นเองง่ายๆอย่างถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยไอ้มะเขือเทศพันธุ์พื้นบ้านเนี่ย มันไม่ต้องมาคอยเพาะคอยปลูกเลยนะบี้หว่านโยนไปโยนไปตรงไหนชื้นๆมันขึ้นมาให้กินแหละ แต่ถ้าไม่ใช่ฤดูมันเนี่ยฤดูนี้ปลูกยังไงมันก็ยากอยู่เพราะว่า โรคมันเยอะในฤดูฝนสำหรับมะเขือเทศให้ยกตัวอย่างนะ เราก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ถึงฤดูมันแล้วก็ค่อยปลูก ฤดูหนาวที่มันสามารถที่จะงอกงามได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่าง เวลาที่ปลูกไปเนี่ย หลุมหนึ่ง เราต้องรดน้ำมันอยู่แล้ว บางครั้ง มันอาจจะเป็นโรคมันอาจจะอะไรที่มันไม่ขึ้นไม่ดีเพราะฉะนั้นปลูกมันทิ้งหลายอย่างเลย อะไรงามอะไรมันได้ผลก็เอาไอ้นั้นแหละ นะบางทีมันก็ได้ครบเลย หลายๆอย่างจากตรงหลุมนั้นอย่างเช่น ผมปลูก เชียงดาเนี่ย แทนที่จะปลูกแล้วก็รอเก็บใบเชียงดา หยอดเม็ดข้าวโพดไปด้วย เดี๋ยว 3-4 เดือนฝักข้าวโพดก็ได้กินละ เชียงดามเนี่ยจะยังไม่โตเต็มที่ พอหักฝักข้าวโพดมากินไอ้ต้นข้าวโพดที่มันยืนต้นตายอยู่เนี่ย มันก็เป็นหลักให้เชียงดาพันธุ์ เราก็ไม่ต้องไปหาไม้มาปักหลัก หรือว่าปลูกเชียงดาแล้วก็เอา กิ่งหม่อนปักลงไป หม่อนก็แตกรากเป็นต้น แล้วหม่อนก็กินได้ทั้งใบทั้งลูกมัน เราก็ศึกษา อย่างหม่อนนี่ก็ใบมันก็สารพัดประโยชน์ นะทั้งเป็นตัวชูรสด้วยอะไรด้วย ลูกมันก็ช่วยบำรุงไต นะเอาไปทำน้ำหม่อนก็ได้ทำแยมหม่อนก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆแปรรูปได้หลายอย่าง พืชทางการเกษตรเนี่ยที่เป็นอาหารถ้ามันสามารถแปรรูปได้เนี่ย มันไม่ต้องไปห่วงเรื่องตลาด นะมันจะ ห่วงว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันขายไม่ออกช่วงนี้แล้วมันจะเน่าเสียถ้าแปรรูปได้มันก็จะสามารถเก็บไว้ได้นาน เป็นสินค้าอะไรต่างๆได้
สิ่งใดใครหนอจะเข้าใจ ได้ความสุขเรียบง่ายนั้นเป็นเช่นไรแค่มีกินพอเพียงเลี้ยงตนได้กสิกรรมไทยไรซึ่งเคมีขอรวมพลชนชาวนามาปฏิวัติมาสร้างภูมิประวัติแห่งเกษตรอินทรีย์ให้ธงบุญนิยมเป็นพยานสักขี
หลังจากที่ได้พูดคุยกันสักพักใหญ่แล้ว
ธรณี
อาธาตุดินได้พาเราไปเดินดู และได้อธิบายคุณสมบัติ และประโยชน์พืชผักและพืชสมุนไพรพื้นบ้านนานาชนิดได้อย่างน่าสนใจ
ดวงตะวันสีทองยังทอแสง ไม่อ่อนแสงร้อนแรงก่อนหลับตา เพื่อนเอ๋ยเธอจงรับรู้ว่า คนจนชนชาวนาจะรุ่งเรือง
คือตรงนี้เนี่ย ในแปลงผักเนี่ยจะปลูกแฝกไว้รอบๆนะแฝกนี่ก็จะสามารถตัดใบมันมาคลุมดินได้แทนฟาง นะซึ่งเราก็ไม่ต้องไปหาฟางไม่ต้องไปซื้อฟางอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะว่า ฟางก็เดี๋ยวนี้ราคาแพง นะก็ใช้ใบแฝกเนี่ยคลุม และรากของแฝกเนี่ยที่นี่มันเป็นดินเหนียว รากของแฝกก็จะช่วยปรับสภาพดินด้วย อย่าง พืชที่ปลูกที่แปลงนี้ก็จะมีมะเขือเทศ ซึ่งตอนนี้มันก็ กำลังจะวายหมดแล้วนะปลูกไว้ตั้งแต่ฤดูหนาว นะตอนนี้ก็เป็นฤดูฝนไม่ใช่ฤดูของมัน ในขณะที่ปลูกมะเขือเทศเนี่ยก็จะปลูกทงเทงแซมไปด้วย นะก็จะกินผลของมันนะผลของมันเนี่ยต้องสุกแห้งแล้วก็ร่วงไปตามพื้นดินเนี่ยเราก็ไปเก็บมา แล้วก็จะฉีกกินข้างในมันเนี่ย แล้วก็จะหอมหวาน นะ
สรรพคุณมันช่วยทำอะไรครับ
นอกจากจะเป็นอาหารแล้วเนี่ยเวลาที่เราเจ็บคอ ก็ถอนไปทั้งต้นเลยไปต้ม นะมันจะแก้เจ็บคอ ซึ่งดีกว่าที่จะไปใช้ ยาฝรั่งซึ่งจะมีผลข้างเคียงและนี่เป็นยาไทยๆ ที่เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ แต่นี้ลูกดิบมันมีพิษนะ ต้องรอให้ลูกมันสุก ถึงจะมาเป็นอาหารได้ ก็จะมีธงเทงฝรั่ง ยังไม่ติดลูก ซึ่งปลูกไว้พร้อมๆกันเนี่ย แต่อายุมันยาวกว่ามาก ถ้าธงเทงไทยนี่ก็จะติดลูกได้เร็วกว่ากินได้2รอบแล้วธงเทงฝรั่งยังไม่ออกลูกเลย
สิ่งใดใครหนอจะเข้าใจ ได้ ความสุขเรียบง่ายนั้นเป็นเช่นไรแค่มีกินพอเพียงเลี้ยงตนได้ กสิกรรมไทยไรซึ่งเคมีขอรวมพลชนชาวนามาปฏิวัติมาสร้างภูมิประวัติแห่งเกษตรอินทรีย์ให้ธงบุญนิยมเป็นพยานสัก
นี่ก็เป็นมันพื้นบ้าน นะที่ มันจะออกลูกตามเถา หัวที่ใต้ดินมันก็มีหัวมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่เก็บมากิน เราเก็บมากินเฉพาะหัวมันที่มันติดอยู่ตามเถาเนี่ย นะก็เป็นอาหารแป้ง ที่เสริมทำให้ไม่ต้องปลูกข้าวมากนะกินมันเป็นอาหารเสริม นะแล้วก็พวกนี้ก็จะมีประโยชน์มีคุณค่าทาง อาหารที่แตกต่างไปจากข้าวอยู่แล้ว ถ้าเรากินหลากหลายมันก็จะทำให้ ธาตุอาหารครบสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น มันก็มีหลากหลายชนิด อันนี้ก็เป็นชนิดหนึ่ง นะ
จากสภาพพื้นดินแห่งนี้เป็นลักษณะดินเหนียว การปลูกพืชตามฤดูกาลอาจจะยาก อาธาตุดินจึงนำเศษวัสดุจากธรรมชาติต่างๆ มากองทำเป็นปุ๋ยหมักที่หาได้จากในสวน และสามารถปลูกพืชหมุนเวียน บนกองปุ๋ยหมักธรรมชาติแห่งนี้ได้เลย
ที่นี่เป็นดินเหนียว ซึ่งเวลาที่จะปลูกผักแล้ว มันขุดปรับปรุงดินยาก นะน้องสาวซึ่งเป็นพยาบาลเนี่ยก็ เขาก็เอาปุ๋ยหมักมากองแล้วก็ปลูกผักเราก็มองดูว่ามันง่ายดีนะ ซึ่งไม่ใช่แนวความคิดของผมหรอก นะน้องสาวเขาทำอยู่อันนี้ก็ปลูกแตงปลูกบนกองปุ๋ยหมักอย่างเงี้ยที่เวลาถอนหญ้าก็ถอนง่ายเพราะมันจะร่วนละ นะ ปุ๋ยที่หมักนี่ก็ใช้ต้นอ้อย ที่มีอยู่ในสวนเนี่ยปลูกอ้อยไว้สำหรับสับทำปุ๋ยหมักแล้วก็ต้นกล้วยที่ตัดปลีแล้วอะไรตัด เครือออกแล้วนะก็มาปั่นทำ ปุ๋ยหมัก นะพวกเศษใบไม้เศษอะไรต่างๆที่ในสวนนะก็พอใช้อยู่ อย่างแปลงผักแปลงเนี้ยนะก็ปลูกมาแล้วหลายครั้ง นะปลูกพอปลูกผักกาดปลูกอะไรต่างๆแล้วรื้อออกไปแล้วก็กองปุ๋ยหมักนี่ก็ยังใช้ได้ในการปลูกผักพืชอื่นต่อ นะส่วนที่จะมาเสริมเนี่ยก็เป็น ใบแฝก นะที่ใช้คลุมแปลงมันก็จะย่อยสลาย ตอนนี้ก็แทบเหมือนกับเป็นการหมักในแปลงไปในตัว นะซึ่ง แทบจะไม่ต้องเติมอะไรลงมาอีกมันก็ปลูกได้อีกหลายๆครั้ง นะโดยที่ดินก็ไม่เหนียว นะเพราะว่า มันเป็นกองปุ๋ยหมัก ส่วนข้างล่างก็เป็นดินเหนียวก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องไปใช้แรงอะไรต่างๆขุดขึ้นมาซึ่งมันเหนื่อยมาก นะถ้าเอากองปุ๋ยหมักมากองทำคอก แล้วก็ปลูกผักอย่างเงี้ย นะปลูก เสร็จแล้วก็รื้อทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่ นะถ้ารู้สึกว่ามันยุบลงไปมากก็เอาปุ๋ยหมักมาเติม แล้วก็ปลูกต่อเท่านั้นเอง
แม้ครอบครัวจะเป็นอดีตข้าราชการที่ไม่เดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่เมื่อหันมาทำการเกษตรที่พึ่งตนเอง เรียนรู้วิธีการปลูกผักพื้นบ้าน และพืชสมุนไพร อีกทั้งการขยายพันธุ์พืชต่างๆทำได้เอง ทำให้สามารถขยายพันธุ์พืชหลายชนิดส่งออกจำหน่ายได้
ถ้าเราทำหลายๆอย่างแล้วเนี่ย มันมีเงินที่จะเข้ามาได้อยู่แต่เพียงแต่ว่า คนมักจะมองไม่ค่อยเห็นเงินเล็กๆน้อยๆจาก ขายไอ้นนนิดไอ้นี่หน่อยนะ มักจะมองเห็นว่าต้องทำให้เยอะๆเลยแล้วขายได้ไอ้อย่างนั้นมันลงทุนเยอะ ผมเคยไปสวนของลุงล้วนที่ หนองม่วงลพบุรี แกมีที่อยู่60ไร่ รอบๆเนี่ยเป็น ไร่ข้าวโพดหมดเลย แต่ของแกเนี่ยมีทุกอย่างมีต้นสักมีลำไยมีหวายมีอะไรต่างๆแกเก็บขายทุกวัน เพราะมันมีหลากหลายไงแกท้าได้เลยว่า ไอ้ไร่ข้าวโพดรอบๆเนี่ย ไร่ต่อไร่เนี่ยรายได้สู้แกไม่ได้หรอก แม้แต่กระทั่งต้นไม้ที่มันยืนตายก็ตัดมาเป็นฟืนขายทำถ่านขาย มันขายได้ทุกอย่างอ่ะ เพราะเมื่อมันมีสินค้าหลากหลาย แล้วมันก็ทยอยขายมันไม่จะไม่มีปัญหาเรื่องการตลาด แล้วก็ มันได้เงินทุกวัน อย่างทำข้าวโพดเนี่ยปีละครั้ง ได้เงินปีละครั้ง ก็จบแล้ว แต่ว่าอันนั้นมัน เดี๋ยวเอายอดหวายมาขายเดี๋ยวส้มโอมาขายเดี๋ยวเอาขนุนมาขาย เพราะฉะนั้นมันมีรายได้เข้ามาตลอด มันขึ้นอยู่กับ ว่าอยากได้เงินเมื่อไหร่ก็ เข้าสวน หลังจากที่บัวมันออกดอกแก่แล้วก็ แห้งไปเนี่ย มันก็จะมีเมล็ดหล่นลงไป มันจะมีบัวเล็กๆขึ้นเยอะแยะมากมายเลยเราก็แยกไปใส่กระถางอีกแยกไปใส่กระถางอีก นะก็สามารถที่จะไปมันโตขึ้นมาก็สามารถไปขายได้
อย่างกระถางนี้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
กระถางนี้ก็ราคาขายปลีก60 บาท ขายส่งก็50 บาท
ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน สังคมมุ่งไปรวย
อันนี้ก็เพิ่งมา
แข่งแย่งแข่งขัน
ตัดชำใหม่ นะชำก็ชำในขุยมะพร้าว
สังคม จม
ขายกระถางละ30 บาท เวลาที่ มันยาวงามออกมาแล้วเนี่ย30 บาทก็ขายเขา แม่ค้าเขาก็มาเหมาซื้อไปหมด นี่ก็ชำใหม่ ลีลาวดีนี่ก็แค่ตัดกิ่งมาชำ พวก เชียงดา นะเชียงดานี่ก็เพาะเม็ด นะเม็ดมาเพาะแล้วก็แยกใส่ถุง เพาะเป็นแปลงไว้เป็นพันๆเป็นหมื่นๆต้นเลย เพราะเมล็ดมันเยอะมากถึง ฤดูร้อนเนี่ยเมล็ดมันก็จะแก่แล้วก็เอามาหว่านในแปลงนี่ก็แยกจากแปลงออกมา
อันนี้ก็ไปขาย
นี่ไปขายก็
ได้นะ
ต้นหนึ่งเท่าไหร่นะประมาณ5 บาทถึง7 บาท7 บาท
ดวงตะวันสีทองทอแสง ทางฝุ่นสีแดงคอยคนกลับมา รอยล้อเกวียนบ้านนอกคอกนา หมู่ข้าวกล้ายืนท้าโตลม ลมหนาวปีนี้ยังโชยผ่านหอบพาข่าวสารเรื่องราวเป็นไปผ่านกาลเวลา นานเท่าไร นแห่งใดใครจะพาทำ
เริ่มต้นจากการสนใจงานทางด้านการเกษตร ค่อยๆพัฒนาจนไม่ใช้สารเคมี และพัฒนาต่อเนื่องมาปลูกพืชผัก และสมุนไพรพื้นบ้าน จึงทำให้ผืนดิน10ไร่แปลงนี้ ซึ่งมีแต่ต้นลำไยอย่างเดียว เริ่มมีพืชผักพื้นบ้าน และสมุนไพรใกล้ตัว แทรกอยู่เต็มพื้นที่ นอกจากนี้การมีความรู้เรื่องการขยายพันธุ์พืช จึงสามารถขยายพันธุ์พืชต่างๆ ใส่กระถาง ส่งออกจำหน่ายได้ โดยมีพ่อค้ามารับซื้อถึงบ้านกันเลยทีเดียว การกระทำที่หวังเพียงให้ธรรมชาติและวิถีเกษตรดั้งเดิมฟื้นคืน แต่เมื่อผืนดินอุดมสมบูรณ์แล้ว ธรรมชาติก็ได้ทดแทนคืนให้มนุษย์อย่างมากมาย
สิ่งใดใครหนอจะเข้าใจได้ความสุขเรียบง่ายนั้นเป็นเช่นไรแค่มีกินพอเพียงเลี้ยงตนได้กสิกรรมไทยไรซึ่งเคมีขอรวมปนชนชาวนามาปฏิวัติมาสร้างภูมิประวัติแห่งเกษตรอินทรีย์ให้ธงบุญนิยมเป็นพยานสักขีให้ผืนธรณีจงรับฟัง ดวงตะวัน